ตัวเต็มมังงะโบรูโตะในตอนที่ 79 โบรูโตะไม่ใช่ลูกโฮคาเงะอีกต่อไปโบรูโตะต้องหนีเพราะถูกตามล่าเพราะว่าเขานั้นเนี่ยฆ่าโฮคาเงะจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง 9298 Channel part ของเราในวันนี้เราก็จะมาทำเกี่ยวตัวเต็มของมังงะโบรูโตะในตอนที่ 79 นะครับเรียกได้ว่านะตอนนี้เนี่ยโคตรพีคนะครับแล้วก็ตัวของโบรูโตะเองเนี่ยถูกใส่ร้ายแบบว่าคือแบบไม่มีทางหนีได้เลยนะครับจะเป็นยังไงนะเนี่ยเดี๋ยวกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยถ้าใครอยากหาอ่านก็แอปมังงะพัดที่เดิมนะครับผมลิงก์เนี่ยอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ซึ่งถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าเปิดมาที่หน้าแรกนะครับผมของมังงะโบรูโตะในตอนที่ 79 จะเป็นทางด้านตัวของโบรูโตะที่กำลังจับที่ดวงตาของเขานะครับที่ได้รับบาดเจ็บซึ่งเขาเนี่ยได้พูดออกมาว่าจะพูดอะไรก็พูดออกมาซะไอ้บ้าโมโมชิกิมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ซึ่งตัวของโมโมชิกิเนี่ยก็ได้มีการสวนกลับมานะครับว่าฉันบอกแกไปแล้วไงมันได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเตรียมตัวให้พร้อมละไอ้หนูแล้วก็หัวเราะออกมานะครับซึ่งภาพเนี่ยก็จะมีซาสึเกะอยู่ใกล้ๆด้วยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยสถานการณ์ตัดมาที่ทางด้านกลุ่มของชิกามารุแล้วก็นินจาที่ตรวจหาคาวากินินจาเนี่ยได้มีการพูดออกมานะครับว่าเรายังไม่สามารถตรวจจับจักระของเขาได้เลยครับคาวากิเนี่ยยังคงลบร่องรอยจักระของเขาต่อไปชิกามารุเนี่ยก็เลยได้พูดออกมาเหมือนกันนะครับว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามตั้งแถวกลุ่มเป็นตะข่ายเราเนี่ยจะต้องจับเขาให้ได้ตอนนี้เนี่ยเขาเหนื่อยล้าสุดๆและคงจะหยุดพักอย่างแน่นอนหาเขาให้ได้ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามหลังจากที่ตัวของชิกามารุเนี่ยพูดออกมาแบบนี้นะครับนินจาก็เริ่มจัดขบวนนะครับผมเป็นตะข่ายตามคำสั่งของชิกามารุนะครับผมแล้วก็ภาพเนี่ยตัดมาที่กลุ่มของชิกาไดแล้วก็พวกอิโนจินนะครับก็คือกลุ่มของทีม 10 นั่นเองซึ่งชิกาไดเนี่ยเขาได้พูดออกมาว่าให้ตายเถอะคาวากิเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับนายกันแน่ต่อมาอิโนจินนะครับเขาก็ได้แทรกขึ้นมาว่าไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามนะเขาได้กระทำการหักหลังไม่ผิดอย่างแน่นอนเขาสามารถถูกประหารชีวิตได้เลยนะซึ่งตัวของชิกาไดเนี่ยเขาก็เลยได้พูดออกมาว่าไปตามหาคาวากิด้วยกันเถอะก่อนที่อาจารย์โมเอกิเนี่ยจะมาหยุดพวกเราถึงแม้ว่ามันเนี่ยจะต้องเจ็บปวดก็เถอะหลังจากที่ตัวของชิกาไดเนี่ยเขาให้ความเห็นแบบนี้แล้วนะครับดูเหมือนว่าทางด้านตัวของโคโนฮามารุนะครับและซาสึเกะเนี่ยกำลังจะออกไปตามด้วยนะครับซึ่งโคโนฮามารุเนี่ยเขาได้พูดออกมาว่าซาราดะมิสกิพาโบรุโตะเนี่ยไปโรงพยาบาลซะฉันกับคุณซาสึเกะเนี่ยจะร่วมทีมตามหาคาวากิด้วยซึ่งตัวของซาราดะเนี่ยเขาก็เลยได้พูดออกมาแบบว่าเป็นห่วงนะครับว่าระวังตัวด้วยนะคะเขาเนี่ยอันตรายมากซึ่งโคโนฮามารุเนี่ยก็เลยได้บอกว่ารู้แล้วมิสกิเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมาว่าฉันเนี่ยจะไปตามหาคาวากิด้วยฝากดูโบรุโตะด้วยซาราดะและมิสกิก็พุ่งออกไปนะครับซึ่งณตรงนี้เนี่ยซาราดะเขาตกใจนะครับและเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่า มิสกิจะไปไหน และเขาถึงได้นึกคำพูดของมิสกิออกมานะครับว่าตอนที่มิสกิเนี่ยพูดขึ้นมานะครับว่าและถ้าสมมุติว่ามีคนเนี่ยพยายามที่จะฆ่าโบรูโตะจริงๆนะครับตัวของมิสกิเนี่ยไม่รู้เลยว่าเขาเนี่ยจะต้องทำยังไงกับคนคนนั้นนะครับซึ่งมันเป็นการนึกของซาราดะนะครับหลังจากนั้นเนี่ยโบรูโตะเองเนี่ยเขาได้พูดออกมาว่าซาราดะตามมิสกิไปเถอะเขาสติหลุดไปแล้วนะปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวเนี่ยมันไม่ดีแน่ต่อมานะครับซาราดะเนี่ยก็หันกลับมาพูดว่าแล้วตานายล่ะโบรูโตะเองเนี่ยเขาก็เลยได้สวนกลับมาว่าไม่เป็นไร ฉันเนี่ยไม่เป็นอะไรแล้วล่ะไปเถอะนะไม่งั้นแล้วก็เธอจะตามมิสกิไม่ทันต่อมาหลังจากที่โบรูโตะพูดแบบนี้นะครับภาพเนี่ยตัดไปที่คาวากินะครับที่ณตอนนี้เนี่ยเขาคลายวิชาที่ย่อตัวเองแล้วนะครับผมซึ่งพอเขาคลายวิชาเนี่ยตัวของคาวากิเนี่ยเขาก็อุทานออกมาว่าไอ้บ้าเอ้ย จักระของฉันหมดแล้วฉันไม่สามารถคงสภาพของสุคุนะฮิโคนะได้แล้วต่อมานะครับหลังจากที่คาวากิเนี่ยเขาสบถออกมาแบบนี้นะครับนินจาเนี่ยก็เข้ามาใกล้ใช่ไหมไอ้นินจาตรวจจับเนี่ยพวกนินจาตรวจจับเนี่ยมันก็เลยได้พูดกันออกมานะครับแบบว่าสื่อสารกันนะว่าเฮ้ยเจอเขาไหมเขาเนี่ยยังไปได้ไม่ไกลหรอกนะอย่าปล่อยให้เขาหนีไปได้ซึ่งคาวากินะตรงนั้นเนี่ยคือพลังมันก็เหลือน้อยใช่ไหมมันก็มีแต่ว่าจะต้องหลบแบบว่าขอไปทีนะครับผมคือแบบว่ามุดตามต้นไม้ไปเรื่อยนะครับสถานการณ์เนี่ยตัดมาที่เอดานะครับเอดาเนี่ยใช้ดวงตาของเขานะครับและเขาเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าเจอเขาแล้วคาวากิซึ่งตอนนั้นเนี่ยเอดาเนี่ยอยู่กับตัวของซูมิเระแล้วก็เดมอนด้วยนะครับหลังจากที่เอดาเจอคาวากินะครับเอดาเนี่ยก็บินลอยไปใช่ไหมซึ่งเดมอนเนี่ยมันก็เลยได้เรียกนะครับว่าเฮ้ยอะไรเนี่ยพี่ไปไหนแล้วพี่ก็รู้ว่าฉันเนี่ยบินไม่ได้อย่าทิ้งฉันไว้แบบนี้สิซึ่งตัวของเอดาเนี่ยไม่ได้ฟังเดมอนเลยนะครับเดมอนก็มีแต่ว่าวิ่งตามเอดาไปนะครับซึ่งตัวของเอดาเนี่ยเขามีแต่พูดกับตัวเองว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคาวากิฉันมาเพื่อนายเนี่ยแหละหลังจากที่สถานการณ์ทางเอดาเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับภาพเนี่ยตัดมาที่สถานการณ์ของชิกามารูซึ่งมีคนติดต่อชิกามารูไปนะครับว่าชิกามารูนี่ฉันเองนะอามาโดะเกี่ยวกับวิธีที่จะจัดการกับคาวากิชิกามารูเนี่ยก็เลยได้บอกว่าไม่เอาหน้าอามาโดะในเรื่องนี้เนี่ยนายไม่มีสิทธิ์ที่จะมาพูดนะซึ่งอามาโดะเนี่ยเขาก็เลยได้พูดออกมาต่อว่าฟังฉันก่อนไม่จำเป็นจะต้องฆ่าคาวากิมีวิธีที่ทำให้เขาเนี่ยดับได้ในทันทีซึ่งชิกามารุเนี่ยก็เลยตกใจใช่ไหมอามาโดะเนี่ยมันก็เลยได้พูดขึ้นมาว่ามันเป็นรหัสคำสั่งเฉพาะที่ป้อนให้กับเสียงของฉันเช่นเดียวกับเดลต้านั่นแหละฉันเนี่ยต้องอยู่ในสายตาของเขาโดยตรงเพื่อเปิดใช้งานคำสั่งนี้แต่ตราบใดที่ตรงตามเงื่อนไขฉันก็สามารถที่จะหยุดเขาได้ในทันทีซึ่งตัวของชิกามารุพอได้ยินแบบนี้เนี่ยเขาก็เลยได้พูดออกมาในแบบว่ามุมโมโหนะครับว่าแกไอสารเลวอามาโดะแกยังปกปิดเรื่องกับเราอยู่อีกเหรอซึ่งหลังจากที่ชิกามารุพูดแบบนี้นะครับภาพเนี่ยก็ตัดไปที่อามาโดะอีกครั้งอามาโดะเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมาว่าในทางกลับกันฉันต้องได้คำมั่นสัญญาจากนายเมื่อคาวากิอยู่ในสภาพที่ไม่ไหว นายจะไม่แตะต้องเขาฉันเนี่ยต้องให้เขามีชีวิตอยู่ไม่ว่าจะต้องทำยังไงก็ตามชิกามารุเนี่ยเขาก็เลยได้พูดออกไปแบบว่ายั่วโมโหนะครับว่าฉันเนี่ยเห็นใจในสถานการณ์ของนายจริงๆแล้วฉันก็รู้ด้วยว่านายเนี่ยต้องการพลังของคาวากิเพื่อที่จะฟื้นคืนชีพลูกสาวของนายกลับมายังไงก็ตามนายเนี่ยก็ต้องเข้าใจด้วยนะว่าคาวากิเนี่ยมันล้ำเส้นที่ไม่สามารถล้ำได้ไปแล้วดังนั้นเว้นแต่ว่าเขาเนี่ยจะยอมจำนนแบบสมบูรณ์โคโนฮะเนี่ยจะต้องถือว่าเขาเนี่ยเป็นศัตรูต่อไปและเดินหน้าเพื่อกำจัดเขาซึ่งตัวของอามาโดะหลังจากที่ได้ยินแบบนี้นะครับอามาโดะเนี่ยเขาตะโกนออกมาเลยนะครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนายเนี่ยต้องฟังฉันชิกามารุต่อมานะครับสถานการณ์เนี่ยตัดมาทางคาวากินะครับที่ณตอนนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปว่ามันหลบตามอัตภาพนะครับผมคือแอบตามต้นไม้ไปเรื่อยซึ่งตัวของเอดาเนี่ยได้ปรากฏตัวขึ้นมานะครับและเอดาเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมาว่าไม่เป็นไรหรอกคาวากิฉันเองซึ่งคาวากิเขาตกใจนะครับและเอดาเนี่ยเขาก็เลยได้อธิบายว่าสบายใจได้เอดานั้นเนี่ยอยู่ข้างคาวากินะครับผมซึ่งคาวากิเนี่ยเขาก็เลยได้สวนกลับมานะครับผมว่าถ้าเธออยู่ข้างฉันจริงแล้วก็เมื่อเธอเข้ามาใกล้ฉันทั้งที่เธอเนี่ยไม่ลบร่องรอยจักระหมายความว่าเธอเนี่ยกำลังบอกตำแหน่งของฉันให้กับพวกเขารู้อยู่นะเอดาซึ่งพอเอดาเนี่ยรู้แบบนี้นะครับดูเหมือนว่าทางด้านเอดาเนี่ยเขาก็บอกออกมานะครับว่าแม้แต่นายเนี่ยก็ไม่สามารถหลบหนีภายใต้สถานการณ์แบบนี้ได้หรอกนะคาวากิแต่นายเนี่ยจะปลอดภัยถ้านายเนี่ยอยู่กับฉันเพราะว่าฉันนั้นเนี่ยจะไม่ยอมให้ใครเนี่ยแตะต้องนายเด็ดขาดซึ่งหลังจากที่คาวากิเนี่ยเขาได้ยินแบบนี้นะครับเขาก็เอามือจับที่ตาของเขาและเขาเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าตัวฉันเนี่ยไม่ต้องไปสนใจมันหรอกเพราะว่าฉันเนี่ยไม่ได้สำคัญอะไรเลยดังนั้นลืมเรื่องของฉันไปซะมุ่งเน้นไปที่การปกป้องท่านรุ่นที่7ซึ่งตัวของเอดาเนี่ยก็ตกใจนะครับที่คาวากิเนี่ยพูดออกมาแบบนี้นะครับคาวากิเนี่ยมันจึงได้พูดออกมาต่อว่าฟังฉันนะถ้าเราเนี่ยไม่เอาไอสารเลวโมโมชิกิออกไปเดี๋ยวนี้ท่านรุ่นที่7และหมู่บ้านที่เขารักและหมู่บ้านที่เขาปกป้องมาโดยตลอดทั้งสองอย่างจะถูกทำลายในที่สุดฉันจะปล่อยให้เรื่องอยู่แบบนี้ไม่ได้ซึ่งตัวของคาวากิก็เลยได้อธิบายเพิ่มเติมว่าเพราะเมื่อเขาเนี่ยหลุดพ้นมันก็จะสายไปซะแล้วไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้อีกต่อไปแต่น่าเสียดายนะเขาเนี่ยเป็นลูกชายของท่านรุ่นที่7ไม่มีใครในโคโนฮะที่สามารถฆ่าเขาได้เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นลูกของโฮคาเงะไม่ว่าใครคิดจะทำการนี้ก็จะทำให้พวกเขานั้นเนี่ยกลายเป็นศัตรูกับโคโนฮะไม่มีใครกล้าที่จะทำเรื่องแบบนี้หรอกมันไม่ใช่แค่เรื่องคามะสำหรับฉันอีกต่อไปณจุดนี้นายสำคัญสำหรับฉันมากนะโบรูโตะสำคัญเกินกว่าที่จะปล่อยให้นายเนี่ยไปเป็นตัวของโมโมชิกิไอ้น้องชาย ให้ตายเถอะทำไมต้องเป็นนายด้วยวะหลังจากที่ตัวของคาวากิเนี่ยเขาพร่ำเพ้ออยู่แบบนี้นะครับเอดาเนี่ยก็มีแต่ว่านั่งฟังตัวของคาวากิโดยเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับหลังจากที่เอดาเนี่ยฟังจนมาถึงจุดนี้นะครับดูเหมือนว่าทางด้านคาวากิเนี่ยเขาก็จะพุ่งไปจับตัวของเอดาใช่ไหมแล้วเขาเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าทำไมถึงจะต้องเป็นนายด้วยโบรูโตะไม่มีใครแล้วหรือไงใครสักคนที่ไม่ใช่ลูกของโฮคาเงะหรือว่าน้องชายของฉันหรือใครก็ได้ที่ตายไปแล้วไม่มีใครเสียใจภายหลังเหมือนกับฉันยังไงล่ะซึ่งหลังจากที่ตัวของคาวากิเนี่ยพูดเจตนารมณ์ของตัวเองให้กับเอดาได้ฟังนะครับผมโดยที่ไปจับตัวของเอดาไว้ด้วยเนี่ยดูเหมือนว่าทางด้านเอดาเองเนี่ยเขาจะพูดออกมาว่าหยุดนะคาวากิอย่าพูดแบบนี้สิและคาวากิเนี่ยเขาก็เลยได้พูดต่อว่าเธอเนี่ยมีเซนริกันใช่ไหมที่มองเห็นได้ทุกอย่างใช้มันเพื่อมองมาที่ฉันและดูซิว่าถ้าเป็นฉันที่เป็นแค่ไอ้ขยะไร้พลังเนี่ยจะเป็นยังไงหลังจากที่ตัวของคาวากิเนี่ยเขาพูดแบบนี้นะครับดูเหมือนว่าเอดาเนี่ยจะเอามือมาจับที่คาวากินะครับแล้วก็เร่งจักระนะครับจนถึงขีดสุดเรียกได้ว่าจักระเนี่ยปกคลุมทั้งคาวากิแล้วก็เอดาไปพร้อมๆกันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนจะเป็นการระเบิดของจักระนะครับแล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์เหมือนตาของเอดาเนี่ยพุ่งขึ้นไปบนฟ้าซึ่งทำให้ซาราดะแล้วก็คนอื่นๆอย่างพวกซาสึเกะโคโนฮามารุแล้วก็ตัวของมิสกิชิกามารุเนี่ยตกใจเป็นอย่างมากนะครับจนกระทั่งไอการระเบิดครั้งนั้นเนี่ยมันจบลงโดยที่ตัวของเอดาและคาวากิเนี่ยลอยขึ้นไปบนฟ้านะครับผมแล้วก็ล่วงลงมานะครับอย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็นรอยสัญลักษณ์เดียวกับดวงตาของเอดาเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนไอ้สัญลักษณ์นี้เนี่ยมันจะปกคลุมไปทั่วหมู่บ้านเลยนะครับจนไปถึงตัวของเดมอนที่ต้องสบถออกมาเลยว่าพี่ชาวบ้านคนอื่นๆเนี่ยก็เห็นด้วยนะครับและตัวของซูมิเละเองเนี่ยก็เห็นเช่นเดียวกันซึ่งไอ้สัญลักษณ์ที่เหมือนกับดวงตาของเอดานี้เนี่ยมันปกคลุมทั้งโลกเลยก็ว่าได้นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเอดาก็หมดสติในอ้อมแขนของคาวากินะครับจนกระทั่งเขาตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาก็ตกใจนะครับคาวากิเนี่ยเรียกเอดาซึ่งตัวของเอดาเนี่ยก็เขินๆนะครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันทำให้ตัวของนินจานะครับผมที่ตามหาคาวากิอยู่เนี่ยตามหาพวกเขาเจอนะครับและเรียกพวกเขานะครับว่าพวกเธอสถานการณ์เนี่ยตัดมาที่โบรูโตะนะครับโบรูโตะเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่านั่นมันอะไรนะแฟดเมื่อกี้มันคืออะไรงั้นเหรอและหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าโมโมชิกิเนี่ยจะขำตัวของโบรูโตะด้วยซึ่งตัดมาที่สถานการณ์ของคาวากิอีกครั้งหนึ่งนินจาที่เจอพวกเขาแล้วเนี่ยก็ได้พูดออกมานะครับว่าเธอทั้งสองคนเนี่ยมาทำอะไรกันที่นี่คุณเอด้าด้วยงั้นเหรอซึ่งหลังจากที่นินจาทักไปแบบนี้นะครับดูเหมือนว่าคาวากิเนี่ยก็จะพุ่งเข้าไปโจมตีใส่นินจานะครับแต่เอด้าเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวมีบางอย่างผิดปกติไป หลังจากนั้นนะครับภาพตัดมาที่ชิกามารุซึ่งชิกามารุเนี่ยเขาได้พูดออกมาว่าอะไร 12 กิโลเมตรของทิศตะวันออกของหน้าผาหินคาวากิไปทำอะไรที่นั่นซึ่งนินจาเนี่ยเขาก็เลยได้พูดออกมาว่าผมเองก็ไม่รู้ครับยิ่งไปกว่านั้นด้วยเหตุผลบางอย่างคิดถึงเอดากับเขาด้วยตรวจพบจักระของโบรูโตะใกล้กับหน้าผาหินไปทางทิศตะวันตกอีก3กิโลเมตรซึ่งมันทำให้ตัวของนินจาเนี่ยหันเหไปทางโบรูโตะนะครับซาสึเกะก็ด้วยซาราดะเองเนี่ยเขาก็เลยเกิดข้อสงสัยนะครับและก็ได้พูดออกมานะครับว่าโบรูโตะงั้นเหรอทำไมถึงต้องบอกตำแหน่งของโบรูโตะด้วยอาจมีบางอย่างเกิดขึ้นกับโบรูโตะไปกันเถอะมิสกิซึ่งหลังจากที่ตัวของซาราดะนั้นเนี่ยชวนมิสกิไปแล้วนะครับผมดูเหมือนว่าทางด้านโบรูโตะณตอนนี้เนี่ยกำลังคุยอยู่กับโมโมชิกิซึ่งโมโมชิกิมันได้หัวเราะออกมานะครับว่า <laughs> ไอ้หนูฉันอยากรู้ รู้สึกอย่างไรล่ะที่จะต้องสูญเสียทุกสิ่งไปล่ะฮะซึ่งตัวของโบรูโตะเนี่ยเขาก็เลยได้สวนกลับมาว่าแกดูเหมือนมีความสุขนะโมโมชิกิทำไมแกไม่บอกฉันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปหลังจากที่ตัวของโบรูโตะถามไปแบบนี้โมโมชิกิเนี่ยเขาก็เลยได้บอกว่าแกก็ลองมองดูด้านหลังของแกสิซึ่งต่อมานะครับเราจะเห็นว่าตัวของซาราดะแล้วก็มิสกิเนี่ยมาถึงโบรูโตะแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมิสกิเนี่ยพุ่งเข้าไปใกล้โบรูโตะมากกว่าตัวของซาราดะซะด้วยซ้ำจนตัวของซาราดะเนี่ยต้องพูดออกมาว่ามิสกิซึ่งมิสกิเนี่ยเขาก็เลยได้บอกออกมาว่าเจอเขาแล้วที่นี่เหมือนกับส่งสัญญาณให้กับคนอื่นนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยโบรูโตะก็ยังคงงงๆอยู่ใช่ไหมว่ามันหมายความว่ายังไงนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเขาเลยถามว่าซาราดะมิสกิพวกนายกลับมาแล้วเหรอแล้วคาวากิล่ะเป็นยังไงบ้างซาราดะเองเนี่ยเขาก็เลยได้สวนกลับมาว่าฉันเนี่ยก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นนะครับมิสกิเนี่ยเขาเลยได้พูดขึ้นมานะครับแบบแทรกกลางขึ้นมาเลยว่าซาราดะ ระมัดระวังด้วยล่ะ ฉันเนี่ยจะไม่เข้าไปใกล้เขาอีกต่อไปเพราะว่าเขานั้นเนี่ยเป็นตัวอันตรายโบรูโตะนายทำมันได้แล้วนายเนี่ยทำให้ฉันโกรธได้แล้วจริงๆซึ่งหลังจากที่ตัวของมิสกิพูดแบบนี้นะครับซาราดะเนี่ยถึงกับตกใจมิสกิเนี่ยเปิดใช้โหมดเซียนเลยนะครับหลังจากที่พูดเสร็จซึ่งหลังจากที่ตัวของซาราดะเห็นมิสกิเนี่ยเปิดโหมดเซียนแล้วนะครับผมตัวของโบรูโตะเองเนี่ยเขาก็เลยได้สวนกลับมาว่าเฮ้ยมิสกิเดี๋ยวซึ่งหลังจากที่ตัวของโบรูโตะพูดแบบนี้นะครับฉากตัดมาที่ตัวของนินจาที่เจอคาวากินะครับนินจาเนี่ยเขาได้บอกว่าไปอย่าปล่อยให้โบรูโตะเนี่ยหนีไปได้ละคาวากิแผลที่ตาเนี่ยเป็นไงบ้างตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะหายสนิทแล้วสินะซึ่งหลังจากที่ตัวของนินจาถามคาวากิไปแบบนี้คาวากิเนี่ยเขาเลยได้พูดขึ้นมาว่า นายเนี่ยกำลังพูดถึงเรื่องอะไรเอด้าเองเนี่ยเขาก็เลยได้พูดออกมาเลยนะครับแบบแทรกเลยว่าคาวากิเนี่ยสบายดีที่สำคัญคุณได้พบกับพ่อของเขาหรือเปล่าโฮคาเงะเนี่ยอยู่หรือเปล่าซึ่งหลังจากนั้นนินจาเนี่ยก็เลยได้ตอบกลับมาว่าไม่เลยและยังไม่มีเบาะแสด้วยนอกเสียจากว่าโบรูโตะเนี่ยจะทำอะไรบางอย่างตัวของเอด้าเนี่ยเขาก็เลยได้พูดออกมาว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วขอบคุณมากซึ่งตัดมาที่คาวากินะครับคาวากิเนี่ยเขาได้พูดออกมาว่าอ๋อ นั่นน่ะคือสถานการณ์ปัจจุบันสินะ หลังจากนั้นนะครับภาพเนี่ยตัดมาที่มิสกิแล้วก็โบรูโตะมิสกิเนี่ยได้พูดออกมาว่าฉันจะถามนายอีกครั้ง และเป็นครั้งสุดท้าย นายเนี่ยทำอะไรกับท่านรุ่นที่ 7 โบรูโตะเนี่ยเขาก็เลยได้บอกว่าเฮ้ยใจเย็นๆมิสกินายเนี่ยไม่สมเหตุสมผลเลยนะเกิดอะไรขึ้นกับนาย ซึ่งมิสกิเนี่ยเขาก็เลยได้สวนกลับมานะครับว่าดูเหมือนว่านายเนี่ยไม่ได้คิดที่จะวางแผนพูดคุยเลยสินะโบรูโตะโมโมชิกิเนี่ยเตือนโบรูโตะนะครับว่าให้โดดขึ้นไปบนกิ่งไม้ซะไม่งั้นเนี่ยตายแน่ ซึ่งโบรูโตะเนี่ยก็เลยทำตามนะครับพอทำตามปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่ามิสกิเนี่ยปล่อยงูของเขาออกมาจากใต้ดินนะครับเพื่อที่จะโจมตีใส่โบรูโตะอยู่แล้วซาราดะเองเนี่ยเห็นแบบนั้นก็เลยเข้าไปหยุดมิสกินะครับโดยเรียกว่ามิสกิเดี๋ยวก่อนเกิดอะไรขึ้นมิสกิเนี่ยเขาได้พูดออกมานะครับว่าเขาเป็นคนที่ไม่ฟังต่อคำเตือนของพวกเราก่อนนะซาราดะเขาเนี่ยทำให้ท่านรุ่นที่ 7 เสียชีวิต หลังจากที่ตัวของซาราดะเนี่ยได้ยินมิสกิพูดออกมาแบบนี้นะครับซาราดะเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมานะครับว่าไม่คิดเลยว่ามิสกิเนี่ยจะโจมตีใส่โบรูโตะเกิดอะไรขึ้น มีบางอย่างผิดปกติไป ซึ่งหลังจากที่ซาราดะเนี่ยเขาคิดแบบนี้นะครับดูเหมือนว่าโบรูโตะเนี่ยจะคุยอยู่กับโมโมชิกินะครับโมโมชิกิเนี่ยเขาพูดออกมาว่าเขาเนี่ยมีเจตนาที่จะฆ่าแกเลยนะไอ้หนู คนอื่นๆก็เช่นกัน และพวกเขาทั้งหมดเนี่ยกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้หนีเถอะถ้าแกเนี่ยต้องการมีชีวิตอยู่ ซึ่งโบรูโตะเนี่ยเขาก็เลยได้บอกว่าไม่เข้าใจเกิดอะไรขึ้นโมโมชิกิเนี่ยจึงได้อธิบายนะครับว่าแท้ที่จริงแล้วนี่คือธรรมชาติที่แท้จริงของพลังของเอดาที่เป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ที่เธอเนี่ยไม่สามารถควบคุมได้เอง และเกิดขึ้นโดยพลังอันยิ่งใหญ่ของชินจูสึยังไงล่ะ ซึ่งโบรูโตะก็เลยแบบว่าสบถออกมาว่าเอดางั้นเหรอโมโมชิกิเนี่ยจึงอธิบายต่อว่ามีอำนาจทุกอย่างพลังสูงสุดที่มีเพียงเทพผู้ยิ่งใหญ่ที่รอบรู้เท่านั้นที่จะสามารถใช้มันได้ ชินจูสึที่เหนือกว่าชินจูสึยังไงล่ะ ภาษาที่รองรับการเขียนโปรแกรมของเทพเจ้า ว่ากันว่าใช้มันเพื่อสร้างโลก เจตจำนงที่จะทำให้ทุกสิ่งเนี่ยเป็นจริง นี่คือความสามารถทั้งหมดของเอดาหลังจากที่ตัวของโมโมชิกิเนี่ยอธิบายแบบนี้นะครับดูเหมือนว่าทางโบรูโตะเนี่ยก็จะมีแต่ว่าหลบการโจมตีของมิสกิไปเรื่อยนะครับในจังหวะที่ตัวของโมโมชิกิเนี่ยอธิบายนะครับถึงพลังหรือว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งโมโมชิกิเนี่ยเขาก็เลยได้อธิบายต่อว่ามันไม่ใช่ความสามารถเล็กๆน้อยๆที่สาวน้อยที่แม้แต่โอซึสกิเนี่ยก็ควบคุมไม่ได้อย่างเอดาหรอกนะ ตัวตนของเธอคนนั้นเนี่ยเป็นเพียงผลลัพธ์ของจิตใต้สำนึกของเอดาที่ต้องการวัตถุมาดาโดยมีอำนาจทุกอย่างยังไงล่ะ ซึ่งตัวของโบรูโตะเนี่ยเขาก็เลยได้พูดออกมาว่าจิตสำนึกของเอดาและความปรารถนางั้นเหรอ ซึ่งโมโมชิกิเนี่ยเขาก็เลยได้อธิบายต่อนะครับในจุดที่โบรูโตะสงสัย โมโมชิกิเนี่ยเขาอธิบายว่าไม่มีทางที่อามาโดะเนี่ยจะรู้เห็นเพียงผลลัพธ์ เพราะจะสรุปได้ว่าเป็นชินจูสึก็พอเข้าใจได้อยู่ แต่ปรากฏการณ์ปัจจุบันนี้คือความปรารถนาของคาวากิที่กลายเป็นความจริงยังไงล่ะ เขาเนี่ยทำผ่านตัวของเอดา และเรียกใช้อำนาจทุกอย่างเพื่อทำให้นายและเขานั้นเนี่ยสลับตัวกันไอ้หนูเข้าใจหรือยังโมโมชิกิเนี่ยอธิบายแบบนี้นะครับโบรูโตะก็ตกใจมากนะครับซึ่งตัดภาพมาทางพวกชิกามารุนะครับชิกามารุเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่าเอดาเรากำลังมีปัญหาในการตามหานารูโตะและฮินาตะแค่รู้ว่าพวกเขาไม่เป็นอะไรก็พอแล้วช่วยหน่อยได้ไหมเธอเนี่ยจะช่วยบอกรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขาได้หรือเปล่าเมื่อโบรูโตะโจมตีใส่พวกเขาซึ่งเอดาเนี่ยเขาก็เลยได้ตอบกลับมาว่าฉันเนี่ยคิดว่าฉันเนี่ยทำได้นะแต่ฉันเนี่ยไม่คิดว่ามันเนี่ยจะช่วยอะไรพวกคุณได้ซึ่งคาวากิเนี่ยก็เลยบังคับเอดาไปนะครับว่าบอกพวกเขาไปว่านารูโตะและฮินาตะนั้นเนี่ยตายไปแล้วท่านรุ่นที่7คนนั้นเนี่ยตายด้วยน้ำมือของโบรูโตะโบรูโตะนั้นเนี่ยเป็นคนทำมันให้บอกไว้แบบนี้ซึ่งตัวของคาวากิเนี่ยบังคับให้เอดาพูดนะครับผมหลังจากที่คาวากิบังคับแบบนี้แล้วนะครับดูเหมือนว่าทางด้านตัวของโบรูโตะที่ณตอนนี้เนี่ยกำลังหนีการโจมตีของมิสกิเขาเนี่ยก็เลยได้พูดออกมานะครับว่าแกบอกว่าฉันกับคาวากิเนี่ยสลับสถานะกันงั้นเหรอแกหมายความว่ายังไงโมโมชิกิซึ่งโมโมชิกิเนี่ยเขาก็เลยได้อธิบายนะครับว่าความทรงจำของผู้คนเนี่ยเปลี่ยนไปความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับนายสองคนเนี่ยก็เปลี่ยนไปด้วยจิตสำนึกของทุกคนเนี่ยเป็นธรรมชาติที่จะเชื่อมโยงกับจักระนะครับดังนั้นเนี่ยจึงไม่ได้เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่พระเจ้าเนี่ยจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมันถ้าพวกเขาเนี่ยต้องการแกเนี่ยไม่เคยคิดหรอกว่าโอซึสกิที่กลายเป็นเทพเจ้าเคยบงการความทรงจำของมนุษย์มาแล้วกี่ครั้งอย่างไรก็ตามนะพลังอำนาจทุกอย่างเนี่ยจะไม่ส่งผลกระทบต่อโอซึสกิหรือคนที่มีข้อมูลของโอซึสกิอย่างแกแล้วก็คาวากิและรวมไปถึงพวกเอดาเดมอนโดยความบังเอิญนั้นเนี่ยเกิดขึ้นกับสาวอุจิวะคนนั้นด้วยดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะไม่ได้รับผลกระทบใดๆเช่นกันแม้ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเขาคนนั้นเนี่ยจะได้รับผลกระทบที่มากที่สุดจากอำนาจทุกอย่างก็เถอะไม่ว่าจะด้วยวิธีใดตอนนี้เนี่ยเขาคืออุซุมากิคาวากิลูกชายของโฮคาเงะรุ่นที่7ที่เกิดและเติบโตในหมู่บ้านโคโนฮะแห่งนี้และแกเนี่ยเป็นแค่คนนอกเดียวดายที่ทำลายโฮคาเงะและถูกโคโนฮะตามล่าเพราะว่าแกเนี่ยคือโบรูโตะที่ทำร้ายโฮคาเงะตอนนี้เนี่ยแกเข้าใจหรือยังไอ้หนูแล้วก็จบไปนะครับสำหรับมังงะโบรูโตะในตอนนี้ซึ่งเรียกได้ว่าสนุกมากนะครับผมที่สถานการณ์เนี่ยมันออกมาเป็นแบบนี้นะครับมันเลยทำให้เราลุ้นว่าเฮ้ยแบบนี้เนี่ยโบรูโตะจะไปขอความช่วยเหลือจากใครเพราะดูจากสัญลักษณ์ที่ตัวของเอดาเนี่ยมันทำออกมานะครับมันปกคลุมไปทั่วโลกเลยนะครับก็เป็นไปได้ว่าทั่วโลกนินจานะครับผมน่าจะรวมถึงอีก4หมู่บ้านยักษ์ใหญ่ด้วยเนี่ยน่าจะได้รับการเปลี่ยนแปลงนะครับความทรงจำเหมือนกับโคโนฮะนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็เลยสนุกว่าโบรูโตะเนี่ยจะเอายังไงนะครับเพราะว่ามีแค่ซาราดะคนเดียวเท่านั้นที่ไม่โดนนะครับแล้วก็พอที่จะเข้าใจตัวของโบรูโตะได้นะครับณตอนนี้ก็เดี๋ยวไว้ไปคุยกันในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็ถ้ามีตรงไหนแปลผิดหรือว่าตกหล่นยังไงเนี่ยต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ไปเว้ย